อักษรนำอักษรนำเด็กๆจำตัวนำสองตัว หนึ่ง
สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของครูบุ๋มทุกคนนะคะ มาพบกับครูบุ๋มอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยเช่นเคยนะคะ เด็กๆคะ หลังจากที่เราเรียนบทที่สี่ไปแล้วเนาะ เกี่ยวกับอะไรคะ ภูมิใจมรดกโลกใช่ไหมคะ แล้วก็มีเรื่องหลักภาษาเข้ามาด้วยก็คือคำควบกล้ำนั่นเองนะคะ เมื่อวานที่ครูบุ๋มให้ทำแบบฝึกหัดกันไปเสร็จหรือยังคะ วันนี้ครูบุ๋มจะพามาขึ้นเรื่องใหม่นะคะ เรื่องที่ครูบุ๋มจะให้ เรียนในวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอักษรนำ และก่อนที่เราจะไปรู้เนื้อหานะคะ ครูบุ๋มมีเพลงเพลงหนึ่งมาให้นักเรียนร้องด้วยนะคะ นักเรียนร้องตามไปด้วยนะคะ แล้วก็จำด้วยว่าคำที่เขาร้องเนี่ย มีคำว่าอะไรบ้างนะคะ ถ้านักเรียนจำได้นะคะ นักเรียนจะสามารถทำงานของครูบุ๋มได้ แล้วก็จะสามารถ จำอักษรต่ำเดี่ยวได้ด้วย เดี๋ยวเพลงอะไรที่ครูบุ๋มเอามาฝากนั้นไปดูกันเลยค่ะ ฝึกร้องตามกับครูบุ๋มได้นะคะ เด็กๆ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
อักษรนำอักษรนำเด็กๆจำตัวนำสองตัวหนึ่งออ่างสองหอหีบอยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน ออ่างนำมีอยู่สี่คำอย่าอยู่อย่างอยากจำเอาไว้มีอยู่สี่คำอย่าอยู่อย่างอยากอักษรนำอักษรนำเด็กๆจำตัวนำสองตัวหนึ่งออ่างสองหอหีบอยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน หอหีบนำอักษรแปดตัวหญิงหีบแวนรู้หอหีบนำอักษรแปดตัวนี้มีเหงื่อไหล อักษรนำ อักษรนำเด็กๆจำตัวนำสองตัวหนึ่งออ่างสองหอหีบอยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมันอักษรนำอักษรนำเด็กๆจำตัวนำสองตัวหนึ่งออ่างสองหอหีบอยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน อยู่ หน้าใครไม่ออกเสียงมัน
จบไปแล้วนะคะสำหรับ เพลงที่ครูบุ๋มเอามาฝากวันนี้เกี่ยวกับอักษรนำนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยว่าอักษรนำเนี่ยความหมายของมันเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เด็กๆ เด็กๆคะเรามาดูก่อนนะคะว่าอักษรนำคืออะไร อักษรนำคือพยัญชนะสองตัวเรียงกัน บางคนบอกว่าคุณครูคะพยัญชนะสองตัวเรียงกันเหมือนคำควบกล้ำเลยค่ะ มันแตกต่างกันนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเราไปรู้กันเลยนะคะพยัญชนะสองตัวเรียงกัน ผสมสระเดียว แค่สระเดียวนะคะเด็กๆ โดยพยัญชนะตัวแรกของคำจะแบ่งลักษณะการอ่านได้สองชนิดด้วยกันนะคะ การอ่านออกเสียงร่วมกันนะคะ อ่านออกเสียงร่วมกันสนิทกันเป็นพยางค์เดียวเนี่ย ก็จะมีตัวหอหีบแล้วก็ตัวออ่างนะคะ เรามาดูเลยว่ามันเป็นยังไงนะคะ อย่างที่หนึ่ง เมื่อมีตัวหอหีบเป็นอักษร นำอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ อักษรนำอักษรต่ำเดี่ยวเป็นยังไง เดี๋ยวครูบุ๋มจะ ให้ดูนะคะ ถ้าเราร้องเพลงเมื่อกี้ได้นักเรียนจะสามารถจำอักษรต่ำเดี่ยวได้นะคะ เด็กๆ เรามาดูอย่างที่สองก็คือเมื่อมีออ่างเป็นอักษรนำยอยักษ์จะมีอยู่แค่สี่คำเท่านั้นเองก็คืออย่าอยู่อย่างแล้วก็อยากนะคะ ตามที่เพลงบอกเมื่อกี้ เดี๋ยวครูบุ๋มจะมา พาดูนะคะ นักเรียนคะจำเพลงได้ไหมเอ่ย เมื่อกี้ที่เราร้องนะคะ เขาบอกว่าอักษรนำอักษรนำ เด็กๆจำตัวนำสองตัว หนึ่งออ่าง สองหอหีบ อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน ใช่ไหมคะ ถ้ามันอยู่หน้าใครมันจะไม่ออกเสียงของตัวเองนะคะ เรามาดู ออ่างนำมีอยู่สี่คำ ใช่ไหมคะ มีอยู่สี่คำนะคะ ออ่างนำคืออะไร ออ่างนำยอยักษ์มีอยู่แค่สี่คำนะคะ ก็คืออย่าอยู่ อย่าง แล้วก็อยากเท่านั้นนะคะ ต่อไปเรามาดูหอหีบบ้างนะคะ หอหีบนำอักษรแปดตัว หญิงหยิบแหวนรู้ใช่ไหมคะ หญิงหยิบแหวนรู้ เรามาดูหอหีบนำอักษรแปดตัว นี้มีเหงื่อ แล้วก็คำว่าไหล นักเรียนสังเกตนะคะ ถ้าจำหญิงหยิบแหวนรู้ หนีหมีเหงื่อไหลได้ นักเรียนจะสามารถจำอักษรต่ำเดียวได้ หญิงเขาให้จำหอนำอะไรคะ หอนำยอผู้หญิง มีคำว่าอะไรบ้าง หอนำยอผู้หญิงก็มีคำว่าย่า มีคำว่าใหญ่นะคะ หอนำยอนะคะ หอนำยอยักษ์ หอนำยอเป็นตัวหยอนะคะ มีหยาบหยุด หอนำวอเป็นตัวหวอนะคะ วอแหวนตรงนี้ก็เป็นอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ คำว่าหวานนั่นเอง คำว่ารู้เขาให้จำหอนำรอนะคะ คำว่าหรือหรือคำว่าหรอ หอนำนอเป็นตัวหนอนะคะ มีคำว่าไหน คำว่าหนา คำว่าหมีก็คือหอนำมอเป็นตัวหมอใช่ไหมคะ มีหมูมีหมาย หอนำงอเป็นตัวหงอนะคะ มีหงาย มีเหงา แต่ว่าเขาให้จำว่าเหงื่อใช่ไหมคะ คำว่าไหลเขาให้จำหอนำลอแล้วก็คือลอลิงนั่นเองนะคะ คำว่าหลานแล้วก็คำว่าหลาย หอหีบนำอักษรแปดตัวหญิงหยิบแหวนรู้ หอหีบนำอักษรแปดตัวนี้มีเหงื่อไหลนะคะ อย่าลืมเด็กๆนะคะ ถ้าจำเพลงนี้ได้จะสามารถจำอักษรต่ำเดี่ยวได้เลยนะคะ ตรงที่ครูบุ๋มขีดเนาะ เราไปดูเพิ่มเติมนะคะ เมื่อหอหีบเป็นอักษรนำต่ำเดี่ยว จากที่ครูบุ๋มให้ตัวอย่างไปแล้ว เขามีให้มาอีกค่ะ มีหอนำงอ หงายงอกเหงาหงุดหงิด หอนำนอ หนักหนังหนองหนี หอนำลอ หลอนหลับหลงไหลหลัง หอนำวอ หวาน หวายหวีแหวนนะคะ มาดูเพิ่มเติมอีก หอนำยอ อยากย่ายหยิกหยุด เหยียบ หอนำมอ หมุน หมอง หมาย หมอ หอนำรอ หรูหรา เหรียญ หรอก หรือ หอนำยอ มีหญิงใหญ่ และก็คำว่าย่านะคะ นักเรียนค่ะ มีหลายคำที่แตกต่างจากตัวอย่างที่ครูบุ๋มเอามาให้ดูนะคะ ถ้านักเรียนคิดออกแล้วนะคะ ถ้านักเรียนคิดออกสามารถเพิ่มเติมได้นะคะ มาดูอย่างที่สองบ้างนะคะ มาอย่างที่สองมันจะแตกต่างยังไง อ่านออกเสียงเป็นสองพยางค์นะคะ เด็กๆอ่านออกเสียงเป็นสองพยางค์ โดยพยางค์แรกอ่านเหมือนมีสระอะผสมอยู่กึ่งเสียง กึ่งเสียงก็คือจะไม่ปรากฏรูปของสระอะนั่นเองนะคะ ส่วนพยางค์หลังเนี่ยอ่านตามสระที่ผสมอยู่ และอ่านออกเสียงวรรณยุกต์ตามพยัญชนะตัวแรก เราไปดูนะคะ อาจจะรู้ความหมายแต่ว่าไม่เห็นภาพ เดี๋ยวครูบุ๋มจะพาไปดู นักเรียนคะ อย่างแรก พยัญชนะตัวข้างหน้าเป็นอักษรสูง จำอักษรสูงได้ไหมคะ อักษรสูงก็คือวิธีการจำผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันศึกษาใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะได้เรียนเรื่องไตรยางศ์ในบทต่อไปนะคะ เรามาดูนะคะ ตัวหน้าเป็นอักษรสูง อันนี้นะคะ เด็กๆ อันนี้เป็นอักษรสูงเนาะ จากนั้นนะคะ เรามาดูอักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยวนะคะคำว่าฉลาม นักเรียนสังเกตไหมที่ครูบุ๋มบอกว่าพยัญชนะตัวแรกออกเสียงเหมือนมีสระอะ อันนี้อ่านว่ายังไงคะ ฉลาม ตัวข้างหน้าอ่านออกเสียงเหมือนมีสระอะ แต่เป็นสระอะกึ่งเสียง สระอะกึ่งเสียงจะมีรูปสระอะไหมคะ ไม่มีรูปสระอะนะคะ ต่อไปพยางค์ที่สองจะอ่านเป็นไงคะ เหมือนมีหอนำนะคะ อ่านเหมือนมีหอนำ มีใครอ่านฉลามไหมคะ ไม่มีนะคะ ฉลามนะคะ อ่านออกเสียงเหมือนมีหอนำ เวลาเขียนเขียนแบบนี้ แต่เวลาเขียนคำอ่านเป็นยังไงคะลูก ฉลาม เติมหอนำให้ด้วยนะคะ คำต่อไปสมองสังเกตค่ะ ตัวข้างหน้าเหมือนมีสระอะ ตัวข้างหลังเป็นยังไงคะ เหมือนมีหอนำเหมือนเดิมนะคะ คำต่อไปถนน คำข้างหน้าอ่านเหมือนมีสระอะ ตัวข้างหลังอ่านเหมือนมีหอนำ เพราะฉะนั้นถนนหอนำอะไรคะ หอนำนอใช่ไหมคะ เนี่ยสังเกตตรงนี้นะคะ หอนำนอ เรามาดูเพิ่มเติมนะคะ ขยาย ดูนะคะ ขยายคำข้างหน้านะคะ คำข้างหน้าเหมือนมีสระอะ คำต่อไปอ่านเสียงออกเสียงเหมือนมีหอนำ สนาม ถวาย สนุก ผลิตนะคะ ได้แล้ว เราไปดูอย่างที่สอง พยัญชนะตัวแรกนะคะ พยัญชนะตัวข้างหน้าเป็นอักษรกลาง อักษรกลางท่องยังไงคะ ไก่จิกเด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่งนะคะ มาดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ เหมือนกันเลยค่ะ เหมือนอักษรสูงเมื่อกี้ คำข้างหน้าออกเสียงเหมือนมีสระอะ คำข้างหลังเป็นยังไงคะ พยางค์ที่สองอ่านเหมือนมีหอนำ คำนี้อ่านว่าจรวดนะคะ อย่าลืมเติมหอนำ หอนำอะไรเอ่ยข้อนี้ หอนำรอค่ะ องุ่น หอนำอะไรคะ หอนำงอค่ะ จมูก หอนำอะไรคะ หอนำ หอนำมอค่ะ จมูกนะคะ แล้วทีนี้มีคำศัพท์เพิ่มเติมนะคะ มาให้ดูตวาดนะคะ หอนำวอกนก หอนำนอ ตลกนะคะ หอนำรอ อร่อย หอนำรอ ปะ ปรอดนะคะ ก็หอนำรอ ทีนี้วันนี้งานที่ครูบุ๋มจะให้ทำนะคะ ครูบุ๋มมีใบงานให้ ให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะ หรือว่าถ้าใครสะดวกปริ้นนะคะ สามารถปริ้นได้เนาะ เดี๋ยวครูบุ๋มจะส่งไฟล์ตัวจริงไปให้ แล้วก็ถ้าผู้ปกครองท่านใดนะคะ ปริ้นได้หรือสะดวกปริ้นนะคะ สามารถปริ้นได้ แต่ว่าครูบุ๋มอยากให้เขียนในสมุดมากกว่านะคะ เพราะว่ามันเป็นแค่คำสั้นๆ มีแค่ สิบห้า คำเท่านั้นเองนะคะ ให้นักเรียนเขียนวันที่ให้เรียบร้อยขีดเส้นใต้นะคะ จากนั้นมาดูคำสั่ง คำสั่งเขาบอกว่าเขียนคำอ่านจากคำที่กำหนดให้ให้ถูกต้อง นะคะเขาให้คำมานักเรียนคะจำที่ครูบุ๋มพูดได้หรือเปล่าเมื่อกี้นะคะ ข้อแรกอ่านว่ายังไงคะ ข้อแรกอ่านว่าผลิต ผลิตคำข้างหน้าอ่านออกเสียงเหมือนมีอะไรคะ อ่านออกเสียงอ่านออกเสียงเหมือนมีสระอะนะคะ ผลิตใช่ไหมคะ เวลาเขียนคำอ่าน เราก็เขียน ผออะผะ ลิต เวลาจะเขียนนะคะ เขียนให้ตรงตามมาตรา อ่านอย่างไรเขียนอย่างนั้น ผลิต จะต้องเติมหอนำอะไรคะ คำอ่านคำข้างหลัง พยางค์ที่สอง ผลิตหอนำลอนะคะ หอนำลอลิงนะคะ ต่อไปคำที่สองฝรั่ง ฝรั่งนะคะเด็กๆ ฝรั่งคำแรกอ่านออกเสียงเหมือนมีสระอะเหมือนเดิม คำที่สองนะคะ คำที่สองฝรั่ง ฝรั่งคำว่าหลังเนี่ย หอนำอะไรคะลูก หอนำอะไรเอ่ย ลอลิงหรือรอเรือดูดีๆนะคะ เราสังเกตดูตรงนี้ได้ ตรงนี้ผลิตนะคะ เป็นหอนำลอใช่ไหม อันนี้เป็นลอลิง แต่ว่าฝรั่งนะคะ ฝรั่ง หอนำอะไรเอ่ย ไม่บอกนะคะ ให้ไปเรียนรู้เอง ต่อไปนักเรียนคะ มันนักเรียนอาจจะสับสนข้อนี้ สี่คำนะคะ อยู่ อายาอยู่นะคะ ยาอยู่ อย่าง อยาก มีสี่คำนี้ ครูบุ๋มจะให้เขียนอยู่ในรูปหอนำนะคะ นักเรียน สี่คำนี้นักเรียนคะ คำว่าอย่าให้เขียนอยู่ในรูปหอนำ แสดงว่าหอหีบจะต้องนำแล้วนะคะ คำว่าอย่านะคะ เขียนให้อยู่ในรูปหอนำอะไรจะมาก่อน เรามาดูนะคะ หอยอ อาหยาไม่เอกอย่าอยู่ในรูปหอนำหรือยังคะ อยู่ในรูปหอนำแล้ว คำต่อไปคำว่าอยู่ คำว่าอย่าง คำว่าอยากนะคะ ก็เหมือนกันเขียนให้อยู่ในรูปหอนำนะคะ ต่อไปครูบุ๋มจะให้เด็กๆลงมือทำครูบุ๋มให้ตัวอย่างแค่นี้นะคะ มี สิบห้า ข้อในชั่วโมงนี้ทำให้เสร็จเขียนตัวบรรจงครึ่งบรรทัดนะคะ โอเค สำหรับวันนี้เดี๋ยวให้ไปทำแบบฝึกหัดแล้วนะคะ เจอกับครูบุ๋มเพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ